สวัสดีครับ มาใช้เทคโนโลยี IoT เพื่อมอนิเตอร์ระบบ Facilities และการจัดการพลังงานในโรงงาน ปัจจุบัน โรงงานอุตสาหกรรมต้องเผชิญกับต้นทุนด้านพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการพลังงานให้มีประสิทธิภาพ จึงไม่ใช่แค่การประหยัดไฟ แต่คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยมองเห็นข้อมูลจริง และตัดสินใจได้แม่นยำ เทคโนโลยี IoT Internet of Things เข้ามามีบทบาทสำคัญในการยกระดับการบริหารระบบ Facility ภายในโรงงาน โดยเริ่มจากการติดตั้ง Digital Power Meter ในตู้ไฟฟ้าต่างๆ เช่น MDB DB และ MCC เพื่อดึงข้อมูลทางไฟฟ้าแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงดัน กระแสไฟฟ้า กำลังไฟฟ้า พลังงานสะสม และค่า Demand ข้อมูลทั้งหมดจะถูกส่งผ่านระบบ IoT ไปยังศูนย์กลาง เพื่อแสดงผลบนแดชบอร์ดที่สามารถดูได้แบบเรียลไทม์และนำไปวิเคราะห์ต่อยอดในการวางแผนการใช้พลังงานอย่างเหมาะสม โรงงานสามารถมองเห็นได้ทันทีว่าโหลดใดใช้พลังงานสูงผิดปกติ ช่วงเวลาใดเกิด peak demand อุปกรณ์ใดใช้ไฟโดยไม่จำเป็น จากข้อมูลเหล่านี้เราสามารถวางแผนการ run โหลดให้ทำงานเหลื่อมเวลากัน เพื่อลดการสตาร์ทโหลดพร้อมกัน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเกิด peak demand ช่วยลดค่าไฟในส่วน Demand Charge ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ ระบบยังช่วยเพิ่มความมั่นใจด้านความปลอดภัยของระบบไฟฟ้า ด้วยการแจ้งเตือนอัตโนมัติทันทีเมื่อเกิดความผิดปกติผ่านไลน์ อีเมล หรือช่องทางอื่น ๆ ช่วยให้ทีมงานรับรู้ปัญหาได้ทันที ก่อนที่จะลุกลามจนเกิดความเสียหาย ข้อมูลทั้งหมดสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้หลายเดือนหรือหลายปี เหมาะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้ม การวางแผนงบประมาณ และการทำรายงานผู้บริหาร ในมุมของลูกค้า ประโยชน์ที่ได้รับคือ ลดค่าไฟฟ้าด้วยการวิเคราะห์ demand และโหลดที่ไม่จำเป็น ประหยัดต้นทุนและเวลาการเดินทางไปตรวจสอบหน้างาน ลดความผิดพลาดจากการบันทึกข้อมูลด้วยมนุษย์ เช่น การพิมพ์ผิด เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของทีมซ่อมบำรุง รองรับการใช้งานจากทุกอุปกรณ์ ทั้งเดสก์ท็อป แท็บเล็ต และโมบาย สามารถออกรายงานได้ตามรูปแบบที่ผู้ใช้งานต้องการ และรองรับการคำนวณค่าไฟแบบ TOU Time of Use สรุปได้ว่า การนำเทคโนโลยี IoT มาใช้กับระบบ Facilities ไม่เพียงช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน แต่ยังช่วยเพิ่มความเสถียร ความปลอดภัย และยกระดับการบริหารจัดการโรงงานให้ก้าวสู่ Smart Factory อย่างแท้จริง